สวัสดีเช้านี้เด้อค่ะพี่น้อง เปิดคลิปมากะเจียวเอาน้ำมันเลยค่ะ มื้อนี้ตั้งใจว่าสิเก็บเลดิสขายจักกำหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หัวมันใหญ่แล้วล่ะนี่ โดยกะ นุ้ยซื้อมาแค่ซองเดียวเนาะค่ะ มันก็สิบ่หลายต้นปานใด เมื่อวานนี้ลองเอากินกับตำส้มแล้ว ถือว่าผ่านค่ะ ก็คือเฮากินหัวไชเท้านั่นแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่ง สิให้มันใหญ่เบิดพร้อมกันเทื่อเดียวก็ย้านหน่วยที่มันใหญ่อยู่ก่อนหน้านี้มันเฒ่ามันแก่ มันสิรสชาติคือกันหวา บ่ฮู้คือกันเด้อค่ะ ใครมีความรู้เรื่องนี้ก็เว้าให้ฟังแหน่เด้อ แม่ดูหน่อยสิคะ คิดถึงแม่ไหม คิดถึงพี่ใบบัวไหม คิดถึงพี่อิงไหม รักแม่นุ้ยไหม รักแม่นุ้ยไหม
รัก
ยิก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  น้องไปไหนมาลูก
รัก
น้องจัดเปอร์ครึ่งวันแรก ครึ่งเช้าแรกนะคะ น้องจัดเปอร์ไปอยู่กับตาเด้อค่ะ ไปนอนอยู่กับตา ไปเล่นกับตา ไปอยู่กับตาอะไรลูก ไหนตอบดังๆ ไปอยู่กับตาอะไรครับ ตาจง สนุกไหมครับ พี่น้องคะ แมวเฮือนนี่เขานอนกันจังซี่เด้อค่ะ อุ้ย เขานอนกันแบบนี้เด้อค่ะ แมวเฮือนนี่ จะไปทำมัน เอาหยังใส่ถังไปนี่ครับ โอ้ แมว เดี๋ยวมันไปหยัง แมวตัวนี้ก็จะแม่น โอ้ย จะแม่นยะ มันงอโตไปตามวัตถุที่มันอยู่เลยค่ะพี่น้อง เอาไปใส่รถไว้คืนล่ะ ไปลูก ไป ไปเฮ็ดเวียกกัน ไปลูก
สวัสดีค่ะพี่น้อง น้องอิงก็เลิกเรียนมาเลยค่ะ น้องอิงอยากกินผัดบรอกโคลีใส่หมูเลยค่ะ อันนี้ก็คือบรอกโคลีที่คุณยายปลูกเองเลยค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็สิมาตัดกันเลยเด้อค่ะ
ตัดเป็นบ่ลูก วางกะต่าลงก่อน เนี่ย หนูเห็นบ่เนี่ย เดี๋ยว จะแม่นตัดเตี้ยเว้ยลูกเอ้ย เอามาถือกล้องให้แม่เดี๋ยวแม่ตัดให้เอง
นี่ค่ะพี่น้อง แม่ก็จะเป็นคนตัดนะคะ
พี่บัวอยากตัดบ่ลูก หาอีกมั้ย มีอีกบ่
หาเบิ่งค่ะ
จ่อลงมาเลย ลงได้นะแม่ดอก มันขี้ลาย
เดียว
อ้าวบรอกโคลีปลูกเองได้ค่ะนี่หมายถึงว่า ไม่ได้ซื้อ <laughs> นี่ตากล่องมันแนมมันหันหนามันแนมมันหยิ่งนี่ค่ะเดี๋ยวมันนี่สิพัดตรงนี้ละค่ะให้ซุ่มเด็กหน่อยนี่กินนะคะ
แค่เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน
อยากได้ต้นมันแน่ไหมนี่มันกับบ่แข็งบ่หยังได้ล่ะ
มาอิงกันซดของกันอีกไหมซด
บักอย่างงาม ในข่าวที่เขาว่าแมลงในบรอกโคลีหลายๆน่ะ แล้วก็ต้องล้างให้มันสะอาดละค่ะ แต่ตัวนี้ก็แนมด้วยตาเปล่าก็บ่เห็นได้ล่ะบ่เห็นว่ามีโหพอหนุ่ยบ่ได้ลวกบรอกโคลีก่อนเด้อค่ะ ผัดไปตามปกติเลยค่ะ ผัดกินเองนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเวลากินละค่ะ นี่อาหารเสริม อาหารเสริมของหมูเฮานะคะ แล้วก็ผัดบรอกโคลีค่ะ แล้วก็ผักในสวนเฮาเองเชิญน้องจัดเปิดนะคะ กินข้าวกับผัดบรอกโคลีเหมือนกัน เอามาเชิญค่ะ คุณจัดเปอร์ กินเองนะคะ ช่วยเหลือตัวเองไม่มีใครป้อนนะจ๊ะ โอ้ยคำหน่อยๆก็ได้ดอกพะไยกระตบปากน้อย
ได้
มันย้อนก็เป่าด้วยนะ เออ เป่าก่อน เออ เออ อย่างนั้นเหรอลูก โอ้โอ้แต่มันปากมันหน่อยกระสอนมันใหญ่เนาะ กินผักให้ดูหน่อยครับเนี่ย กินผักให้ดูหน่อย เนี่ยเอาเสร็จแล้วนะคะพอใหญ่จัดเปิดแล้วก็ย่างชมสวนแล้วคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง น่ะเห็นบ่แล้วย่างกอดอกมึงค่ะ สิ่งที่เรากำลังสิไปไก่ก็คือบักเขือเทศ จัดการมาเลยย่ายมันเลยบักเขือเทศโต มันบ่ได้ยานเลยค่ะ และนี้โทโลกยายตีได้เร็ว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 รีวิวให้นะครับบักเขือเทศแสบบออร่อยไหมลูก ถามกับบ่ค่อยอยากตอบดอกค่ะพี่น้องโอ้ยเห็นผู้สาวว่าได้เลยพี่น้องเอ้ยคุณหันหน้ามาหันหน้ามาคุยกับแม่เอ๊ะอร่อยไหมครับบ่ตอบ เมนูต่อไปของเฮาสิเป็นกะหล่ำดอกเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ สดๆจากสวนเฮาเลย นี่ก็กำลังเป็นดอกจอดอกหลายอยู่ค่ะ กะหล่ำดอกนะคะ เดี๋ยวนี้สิเอาไปแกงส้ม เออครับ แกงส้มครับ นี่กำลังเป็นดอกหลายอยู่ค่ะ บรอกโคลีเองก็เริ่มเป็นดอกอีกหลายอยู่คือกันเด้อค่ะ ที่หนุ่ยผัดไปวันหนึ่งนี่ ลองชิมผักในสวนที่สวนอร่อยไหม ไม่แจ๊บเหรอ ผักอันไหนแจ๊บที่สุด ไหนเอามากินด้วยดู กินให้แม่ดูก่อน มื้อนี้บ่ได้ตัดผักส่งเด้อค่ะ หลังจากกินข้าวแล้วนะคะ เด็กน้อยก็แล่นเล่น เออ เจ้าใบบัว เด็กน้อยก็แล่นเล่นอยู่ในสวนนี่แหละค่ะ ฝนพี่อิงอิงกับน้องจัดเปิดนะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตบ้านนอกเฮา บ่มีหยังหลายค่ะ
ใครบ่จากใคร
พี่ใบบัวไปขายไข่นะคะพี่น้อง <laughs> พี่ใบบัวเอาไข่ไปขาย อยู่นี่เฮามีไข่ขายนำเด้อค่ะ ไข่จากไก่ที่เฮาเลี้ยงไว้นี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ สองคนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กันมาตลอดเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ